และในส่วนถัดไปเดี๋ยวเราจะทำการสร้างคอลัมน์1คอลัมน์ที่มีชื่อว่า product เนาะเพื่อเอาไว้ใช้เป็นรายการสินค้าของเรา ตรงนี้เราจะเขียนว่า product อันนี้เป็นชื่อของสินค้า และราคาของสินค้าแบบนี้ ในส่วนถัดไปจะเป็นในส่วนของ image ในส่วนของ image อย่าลืมเลือกรูปแบบเป็น image เนาะ เดี๋ยวเราทำการเพิ่มรายการสินค้าสักครู่หนึ่ง โอเค เราได้รายการสินค้าของเราคร่าวๆมาประมาณนี้แหละ เดี๋ยวในส่วนนี้เราจะเพิ่มคอลัมน์พิเศษขึ้นมาที่เป็นคอลัมน์ row id และทำการเปลี่ยนชื่อของ row id เนี่ยให้เป็น product id จากนั้นในส่วนของ product id เนี่ยเราจะคัดลอกไว้ แล้วกลับมาที่ order detail ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อ product เป็น product id แล้วทำการสร้างคอลัมน์ที่มีชื่อว่า reels แบบนี้เนาะ แล้วพิมพ์ว่า reels product แบบนี้ จากนั้นเลือกที่ relation แล้วเลือกที่ในส่วนของ product id จากนั้นเลือกที่คอลัมน์ product จากนั้นเซตที่คอลัมน์ product id แล้วกด done ตรงนี้เราจะทำการ look up product name ขึ้นมาเนาะ แล้วเลือกที่ look up จากนั้นเลือกที่ real product แล้วเลือกที่ name โอเค เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราทำการกลับไปที่หน้า layout แล้วกัน โอเค เราเคลียร์ในส่วนของหน้า dashboard ที่เราทำการเพิ่มมา ในส่วนของ contact เราจะเปลี่ยน source contact ให้กลายเป็น user แล้วทำการลบ collection ใน component ตรงนี้ออก ตรงนี้ option เราจะทำการเพิ่ม filter แล้วเลือกที่ email is user profile email พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวให้เราทำการเพิ่มในส่วนของ component ที่มีชื่อว่า data grid ตรงนี้เราจะเลือก source data ของเราเนี่ยเป็น source ที่มีชื่อว่า month แล้วตรงนี้เราจะทำการลบในส่วนของ item ที่ 3 ออก ในส่วนของ item ที่ 1 เราเซตไว้เป็น month โอเคละตรงนี้ ในส่วนของ item ที่ 2 เราจะเซตเป็น total in month ซึ่งเราก็จะได้ยอดขายของแต่ละเดือนมาแสดงผลตรงนี้ จากนั้นตรงนี้เราจะทำการปิดในส่วนของ allow user to add item แล้วก็ในส่วนของ edit item ในส่วนของ option เราก็ทำการปิด show search bar ด้วย ตรงนี้เราจะกลับมาที่ general แล้วเราจะตั้งชื่อในส่วนของ title เนี่ยให้กลายเป็นเดือน และในส่วนของ item ที่ 2 ให้เขียนว่ายอดขาย ตรงนี้ก็จะได้การแสดงผลยอดขายในแต่ละเดือนและ title ของ general เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นยอดขายประจำปี และตรงนี้เราก็จะสร้างคอนเทนเนอร์ขึ้นมา 1 อัน แล้วลาก Data Grid เราไปใส่ไว้ในนี้เลย และรูปแบบตรงนี้เราจะขอเปลี่ยนเป็นรูปแบบการ์ด เราจะทำการสร้างในส่วนของโปรไฟล์ Component ขึ้นมา 1 อัน แล้วลากมาไว้บนสุด ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนในส่วนของ header image เนี่ยให้กลายเป็น image ที่เราเลือกจาก stock นะ ตรงนี้เราจะพิมพ์ว่า sale แล้วเราจะเลือกเป็นรูปของรูปนี้ละกัน โอเค ตรงนี้เราก็จะได้รายละเอียดข้อมูลของเซลล์คนนั้นที่ทำการล็อกอินอยู่แล้ว ตรงนี้ในส่วนของ subtitle เนี่ยมันเป็น role ใช่ไหม เราจะกลับมาที่ data แล้วเปลี่ยนในส่วนของ role ในส่วนของ role เนี่ยเราจะแยก role ออกเป็น2 role คือ role ของ salesman กับอีก1 role ของผู้ใช้ อันนี้ก็จะเป็น manager โอเค เมื่อได้ผู้ใช้อีกหนึ่งบัญชีขึ้นมาแบบนี้แล้ว ตรงนี้ทุกคนสังเกตว่าสถานะของ role เนี่ยก็จะมีทั้ง salesman และ manager ในส่วนของยอดขายตรงนี้ที่เป็นยอดขายประจำปี เราอยากให้คนที่เป็น manager เท่านั้นเห็น ซึ่งตรงนี้เดี๋ยว component นี้เราจะขอตั้งชื่อเป็น manager เพื่อให้ manager หรือ role manager เนี่ยเห็นเท่านั้น ตรงนี้เราก็กดที่ option กดที่ add condition ของ visibility แล้วเลือกที่ user profile เลือกที่ role ตรงนี้เราเลือกรูปแบบเป็น is แล้วพิมพ์ไปว่า manager ตรงนี้ข้อมูลที่จะแสดงผลเนี่ยก็จะต้องเป็นของ manager เท่านั้น ซึ่งถ้าไม่ใช่ของ manager เนี่ยก็จะไม่ทำการแสดงผลเนาะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนผู้ใช้ที่เข้าสู่ระบบอยู่ให้กลายเป็นอีกบัญชีหนึ่ง ซึ่งเป็นบัญชีของ manager ตรงนี้รายการยอดขายประจำปีก็จะแสดงผลขึ้นมา